เกษตรอำเภอแล้วก็ผู้เข้าร่วมอบรมทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะของของยุทธศาสตร์นะคะก็จะมีเรื่องนำเรียนนะคะในเรื่องของการส่งเสริมเกษตรเชิงพื้นที่นะคะซึ่งงานเกษตรเชิงพื้นที่นะคะ คือถ้าเกิดว่าบางคนอาจจะจะมองว่าทำไมถึงยากแต่ทีเนี้ยคือ คือเป็นงานที่เราทำประจำอยู่แล้วเป็นงานที่เราจะต้องส่งเสริมเสริมอยู่อยู่ต่อเนื่องอยู่แล้วนะคะเพียงแต่ว่าเอาตัวนี้เข้าไปจับในงานของตัวเองก็คืองาน ทั้งระบบส่งเสริมนะคะซึ่งซึ่งตามที่จังหวัดนะคะได้ได้ชี้แจงให้อำเภอนะคะคัดเลือกพื้นที่นะคะซึ่งเราจะให้ท่านคัดเลือกพื้นที่ในพื้นที่เดียวกันนะคะเพื่อที่จะให้ท่านทำงานได้ได้ง่ายขึ้นนะคะแต่ละคนได้คัดเลือกพื้นที่ออกมาแล้วนะคะท่านจะมองเห็นเลยว่าในกลุ่มของตัวเองมีพืชไหนที่เด่นนะคะที่จะนำมาวิเคราะห์ได้นะคะ ทีนี้ เราก็เลยจะให้ทุกท่านนะคะเพื่อให้การทำงานง่ายขึ้นก็ขอให้ทุกท่านแบบเลือกพื้นที่เป็นจุดจุดเดียวกันนะคะจะได้ไม่ต้องทำงานซ้ำซ้อนเพราะว่าทุกงานทั้งระบบส่งเสริมเกษตรเชิงพื้นที่หรือว่างานขององค์กรเกษตรกรมันจะต้องมีการรายงานผลอยู่ อยู่ทุกทุก ทุกตัวอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดว่าเราไปเลือกพื้นที่ที่ที่ อีกที่หนึ่งทีนี้มันจะยากต่อการรายงานค่ะก็เลยจะให้จับแค่จุดเดียวแล้วก็เอาพื้นที่จุดเดียวไปเลยนะคะเพราะว่าสุดท้ายแล้วจะต้องทำสรุปผลการดำเนินว่าจากที่เราไปขับเคลื่อนมาเราเราได้อะไรบ้างเราต้องไปขับเคลื่อนแบบไหน ซึ่งท่านไม่ต้องซีเรียสนะคะว่าอย่างเชิงพื้นที่มันทำยากนะคะแต่ที่จริงแล้วคือเราทำอยู่ประจำอยู่แล้วนะคะในเรื่องของ การมองว่าชุมชนนั้นมันมีเกิดจากปัญหาหรือว่าการมาวิเคราะห์จุดแข็งจุดอ่อนโอกาสของกลุ่มนะคะ โดยที่ของจังหวัดลำปางนะคะเราจะมีหมู่บ้านเกษตรอินทรีย์ก็คือมีกลุ่มเป้าหมายอยู่อำเภอละหนึ่งจุดนะคะแต่ทุกท่านก็จะมีตำบลละหนึ่งจุดที่จะต้องขับเคลื่อนนะคะ หลักคิดของหมู่บ้านเกษตรอินทรีย์ ของเกษตรเชิงพื้นที่นะคะก็คือเป็นการพัฒนาเกษตรกรนะคะให้มีส่วนร่วมนะคะแล้วก็เป็นการพัฒนาเกษตรกรโดยใช้พื้นที่งานของระบบส่งเสริมเข้าไปทำนะคะ ซึ่งทุกคนในชุมชนจะได้ประโยชน์ร่วมกันนะคะ วัตถุประสงค์ของโครงการนะคะจะเพื่อพัฒนาการดำเนินดำเนินงานกิจการของกลุ่มเกษตรกรนะคะองค์กรเกษตรกรโดยใช้กระบวนการแบบมีส่วนร่วมนะคะแล้วก็เกษตรกรรุ่นใหม่มีบทบาทในกระบวนการพัฒนานะคะ สองก็คือเพื่อพัฒนารูปแบบการทำงานส่งเสริมเกษตรเชิงพื้นที่นะคะให้มีการทำงานบูรณาการร่วมกันนะคะเพื่อยกระดับให้เป็นต้นแบบนะคะ สำหรับ การขับเคลื่อนเกษตรเชิงพื้นที่นะคะ ก็คือจะเป็นกระบวนการที่ที่เน้นย้ำไปแล้วนะคะเป็นการพัฒนากระบวนการการทำงานของเรานะคะโดยให้ชุมชนมีส่วนร่วมในการพัฒนานะคะร่วมกันคิดร่วมกันวางแผนนะคะเพื่อให้ได้แผนการพัฒนาของชุมชนนั้นขึ้นมานะคะโดยกิจกิจกรรมที่เราจัดให้นะคะที่จริงก็คือลองไปทำที่อำเภอแม่ทะ แล้วเมื่อวานไปทำที่แม่เมาะนะคะ ก็ไม่แปลกที่ว่า กรมเขากำหนดมาว่าเวทีที่หนึ่งของถึงเวทีที่สามนะคะจะเป็นในเรื่องของ
อืม อืม
การกำหนดเป้าหมายร่วมกันแล้วก็การวิเคราะห์สถานการณ์แล้วก็การวางแผนการพัฒนานะคะเพราะซึ่งสามกระบวนการนี้นะคะ
Thank you.
คือเราบูฟให้ทุกท่านทำแค่หนึ่งครั้งแต่บางพื้นที่อาจจะทำหนึ่งถึงสามครั้งนะคะเพราะว่าแค่ไปทำวันเดียวข้อมูลไม่ครบนะคะ
น้ำสินแล้วน้ำสินแล้ว น้องเวทเวท เวท น้ำสินอ่ะ
เมื่อวานใช้เวลา
น้ำสิน
วิเคราะห์วิเคราะห์พื้นที่ที่ที่ให้แผนพัฒนาชุมชนไปนะคะชั่วโมงหนึ่งก็คือไม่ค่อยไม่เพียงพอจะได้ข้อมูลไม่ครบถ้วนนะคะแล้วจากการวิเคราะห์ข้อมูล ที่อำเภอเขาให้มานะคะวิเคราะห์จาก paper ก่อนแล้วทีนี้ที่เหลือก็ไปถามจากความต้องการหรือของของชุมชนที่เรา ให้ให้เขามาร่วมกันทำแผนนะคะก็ข้อมูลก็ไม่ค่อยเต็มนะคะซึ่งทางอำเภอก็จะต้องกลับไปไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะมันจะใช้เวลานิดนึงแต่ทีเนี้ยที่เขียนแผนให้แต่ละอำเภอไปก็คือจะเขียนแผนเฉพาะ จุดนำร่องของอำเภอละจุดแค่นั้นนะคะที่ให้อำเภอดำเนินการแต่ทุกแต่ทุกคนก็ต้องต้องดำเนินการเหมือนกันแต่ต้องเอาไปบูรณาการร่วมกับโครงการอื่นที่เราเข้าไปในพื้นที่นะคะ ซึ่งเวทีที่สองนะคะเราก็จะได้แผนหรือความต้องการของชุมชนมาแล้วสิ่งที่เราทำได้ก็คือการถ่ายทอดความรู้คือเราไม่ต้องใช้จากหน่วยงานอื่นก็คืออย่างเช่นชาวบ้านเขาอยากรู้ในเรื่องของการทำสารชีวพันธุ์นะคะเราก็สามารถให้เราเข้าไปอบรมให้เขาได้โดยไม่ใช้งบประมาณนะคะส่วน ชุมชนที่มีความต้องการในเรื่องของการปรับปรุงบำรุงดินเราไม่สามารถเข้าไปถ่ายทอดได้เราก็ขอความร่วมมือจากพัฒนาที่ดินในพื้นที่นะคะ เวทีที่สองนะคะจะเป็นกระบวนการของมันจะต้องได้จาก เวทีที่หนึ่งมาก่อนถึงจะทำในกระบวนการของเวทีที่สองได้นะคะ ซึ่งทางจังหวัดนะคะได้เขียนงบประมาณและขอขอจากอบจมาทำร่วมกันนะคะซึ่งงบประมาณจะได้ในเวทีที่สองนะคะจะเป็นในเรื่องของการพัฒนานะคะแล้วก็ การเชื่อมโยงเครือข่าย ในพื้นที่นะคะจะเป็นการจัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ให้กับเกษตรกรนะคะ แบบมีส่วนร่วมนะคะตามความต้องการของของเกษตรกรที่ที่เขาเสนอมานะคะส่วนเวทีที่ห้าหรือเวทีที่สามนะคะจะเป็นการถอดบทเรียนจากที่เราไปไปดำเนินการทั้งทั้งเวทีที่หนึ่งเวทีที่สองมานะคะแล้วก็จะเป็นการคืนข้อมูลให้ชุมชนว่าจากการที่เราไปวิเคราะห์ชุมชนนั้นนะคะ เราจะมาขยายหรือว่าจะไปบูรณาการร่วมกับ หรือว่าจะวางแผนในปีต่อไปให้ชุมชนนั้นเกิดการพัฒนาได้อย่างไรนะคะสำหรับเป็นเวทีที่สามหรือเวทีสรุปข้อมูลชุมชนของเรานะคะ ซึ่งท่านไม่ต้องกังวลนะคะว่าปีนี้ท่านจะขับเคลื่อนไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ปีนี้